สวัสดีจ้า
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาจากซีรีส์เรื่อง
รักสุดใจนายแฟนบอย
รบกวนแนะนำตัวทีละคนจากฝั่งของแพทก่อนก็ได้ลูก
สวัสดีครับผมแพทจินะครับผม
เออ
เล่นเป็น
รับบทเป็นชัยครับ
หึ
เฮ้ย
เอาชื่อมันเหมือนกัน
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เราอย่าทำเรื่องลากสิมันตกใจเหมือนกัน
เอาใหม่ อ่ะ
ครับก็สวัสดีครับผมเซฟครับรับบทเป็นว่านครับ
ครับผมสวัสดีครับอูอูครับรับบทเป็นเติร์ดครับ
ครับ สวัสดีครับผมเจซูครับรับบทเป็นนายครับ
อ่า
สวัสดีครับผมริวจินครับรับบทเป็นเลนจิครับ
ย่า
อ่ะแบบเล่าเรื่องคร่าวๆเรื่องนี้เป็นแนวแบบไหนคะ
อืม
เรื่องราวเป็นยังไง
ก็เรื่องนี้นะครับจะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าใช่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
น้องว่านเนี่ยเขาเป็น
เป็น
แฟนตัวยงใช่
แฟนบอยอ่ะ
ของพี่นาย แล้วก็เลยแบบว่าเอ้ยตามซื้อของแบบหลายๆอย่างเลยอย่างเงี้ย
ก็คือเป็น fanboy คนหนึ่งที่ support ศิลปินครับก็
ใช่ใช่
แต่ว่าเราด้วยความที่ว่าเนี่ยต้องทำโปรเจกต์เพื่อที่ให้จบก็เลย
อ่า
มีการ casting มันเกิดขึ้นก็เลย ลอง cast ดู ถ้ามันติดก็ติดอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ติดก็แบบก็แล้วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าการว่าติดก็เลยต้องเข้ามาอยู่ที่เดียวกับไอดอลของเราอะไรเงี้ย
เออ
ใช่แล้วก็เลย
ก็คือเตอร์แล้วก็ว่าน
ใช
อืมใช่่ ก็เลยกลาย
ซึ่งในชีวิตจริงก็คุณก็เป็น fanboy เขาไม่ใช่เหรอคะ
เอ๊
ไม่
เออ โอ้ถลบสิถลบสิถลบสิเออ
ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่คือผมอะต้องเกริ่นก่อนเลยคือเหมือนเซฟก็น่าจะเคยพูดแล้วนะว่าทำไมถึงรู้จักเซฟอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีอยู่งานงานหนึ่งที่เราไปร่วมอีเวนต์ร่วมกันใช่แต่ตอนนั้นคือเหมือนเซฟก็ยังไม่ได้เข้ามาในบ้านดูมันดีอะไรเงี้ยแล้วคือเหมือนเซฟเจอผมอะไรเงี้ยซึ่งเซฟก็เล่าให้เจมฟังแล้วตอนนั้นเจมก็รู้สึกมันก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่ามันก็รู้สึกดีใจแล้วก็เขินอะไรเงี้ยครับแต่ก็พอได้มาอยู่ด้วยกันมันก็
เออ
เป็นความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเราก็เอ็นดูน้องใช่เพราะว่ามันก็ ใช่คือเราก็ไม่ คือมันไม่รู้ดิมันเหมือนในพล็อตหนังเลยอะปะใช่ไหมใช่แต่ว่าพอได้มาทำงานร่วมกันกับน้องครับก็รู้สึกว่าเออแบบน้องน่ารักมากคือทั้งเอ็นดูแล้วก็เหมือนกับคอยเชื่อฟังในสิ่งที่เราแบบคอยบอกอะไรอย่างงี้ใช่
เขินไหมตอนแรกที่แบบพอได้ต้องมาร่วมงานกับพี่เจ
ผมใช่ไหมครับหรือว่า
น้อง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 
อ๋อน้อง
ครับ
เพราะเรา
ก็เอาจริงๆคือเขินแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าในตอนที่เราถ่าย pilot กันอะ
อืม
คือเซฟเก่งมาก
ใช่เก่งมาก
แล้วก็ทำตัวไม่ถูกใช่แต่ว่าก็ยังดีที่ว่าแบบ
ใช่ครับ
พี่เจมส์คือคอย lead ให้แบบส่งรับส่งอารมณ์มาอะไรเงี้ยทำให้แบบผมสามารถแบบเอ้ยไปต่อได้พยายามทำให้มันสามารถแบบผ่านไปได้อะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าไอ้ซีนที่มันอยู่บน springboard อะผมแบบคือมันต้องเป็น feel แบบ คือมันต้องใส่แล้วอะแต่ว่าผมแบบคือด้วยความที่น้องแบบ คือสำหรับผมรู้สึกว่าเหมือนน้องเซฟเหมือนหมาแบบเหมือนหมาตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แบบว่า แล้วแบบมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่เหมือนผมดุน้องไปปุ๊บแต่ว่าซีนนั้นเขาตัดออกเพราะว่าเหมือนผมแบบ ผมก็รู้สึกโอ๊ยอะไรอะแบบไม่คือแบบเราก็ไม่อยากว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า พอทำสมาธิก็เล่นได้อะไรเงี้ย
พอดุแล้วก็ตัวเล็กอะเนาะ
น้องน้ำตาร่วงเลยแบบ2-3 เม็ดใช่
เนี่ยพี่เจมส์ดุไง
ใช่
พี่เจมส์ดุเกิน
แบบร่วงพร้อมกัน2 เม็ดอีกข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งเม็ดหนึ่ง
มีต้องไปโอบไหมต้องไปโอบ
ตอนนั้นมันก็โอ้ได้แต่มันต้องจบกองก่อนตอนนั้นก็ไม่ได้โอ้
อ่า
นี่
ทิ้งทวนไปก่อน
มันเป็นซีนที่เอาจริงๆเราดูผมยืนดูเมื่อกี้ข้างๆก็ยังรู้สึกแบบ เออคือรู้สึกแบบมันจะร้องตามอ่ะ
จริงๆเพราะว่าผมมายืนอยู่ตรงข้างล่างบ่อใช่ไหมล่ะ
เออ
เออใช่
แล้วผมก็มองขึ้นไปอ่ะ คือเอาจริงผมก็เดินเล่นแหละเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นซีนที่แบบเขาจะถ่ายแค่มุมใกล้ตรงนั้นอะไรเงี้ย
จริงอันนี้จริงเขาเดินเล่นอย่างนั้น
แต่ผมแบบเดินเดินเล่นอยู่ดีก็รู้สึกถึงรังสีแบบความเศร้ากับความโกรธแหละปะทะกันอยู่ตรงนั้นอ่ะทำให้ผมต้องหันไปดูซึ่งเอาจริงรู้เลยนะว่าน้องอ่ะเศร้าแน่ๆอะไรอย่างนี้พอลงมาน้องก็แบบว่าแอบแบบว่า ยังมีความแบบ
ดาว
ซึมๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วเราทำยังไงเดินเล่นต่อไป
ผมก็แบบเฮ้ย
ยืนมอง
ชิลไม่เป็นไรหรอก
ชิว
เดี๋ยวพาไปกินส้มตำเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนที่ให้ไปยืนฝั่งนี้
โอเค
อุ้ย
อ่า
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยไม่สวยดี
อ่ะ แพทล่ะคะในเรื่องนี้เป็นไงบ้างจริงๆเคยร่วมงานกับเจมมาก่อนปะ
ครับ ผมกับพี่เจมส์เหรอครับยังไม่เคยเลยครับผมเป็นงานแรกเลยครับ
เออพี่เจมส์ดุไหมพี่เจมส์ดุไหม
พี่เจมส์ไม่ดุครับเคยเล่นกับ
เออ
พี่เจมส์ใจดีครับ
ผมใจดีสุดในบ้านละจริงๆ
เออ
เฮ้ยใช่จริงเหรอจริงเหรอ
จริงๆน้องๆมาปรึกษาอะไรคือบอกหมด
เออ
ใช่
เก่งใครที่สุดเก่งใครที่สุดในนี้
พี่ริวแล้วนะครับ
เอ้ย
เออทำไมอ่ะ
ทำไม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 
ริวเราไปยืนฝั่งนู้นสิลูก
เอ้ย
เอาไปไปไป
มาลองมาลองมา
มาลองมาลองมาลอง
เอา
มา
เอา
เออ แหม
เก่งมากเลย
โอ๊ยโทษโทษ
อะไรโอ้
โทษโทษ โทษพอดีผมเมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ยเลยจะแบบ
อ๋อคืออยากยืนตรงกลาง
อ๋อใช่ใช่ใช่เอ้ยไม่ผมไม่ได้ อยากครับ
center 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 center
ครับครับก็ขอโทษครับขอโทษต่อ
แล้วทำไมกลับมายืนตรงนี้ได้อะ
อ่ะ
เป็นไรก่อน
ไหวไหม ไม่คือแบบว่าตอนอยู่ข้าง stage อะทุกคนคือแบบกรี๊ดดังมากถ้าแบบคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าสุดจะได้ยินเสียงอูก่อนเลย
ว่า
จริงคืออูแบบว่าแบบพี่เจมาแล้วเฮ้ยผม
เออ
เองพี่อะไรอย่างเงี้ยไปดูนี้
ใช่พี่เอาจริงครับ
อ่ะ
เกือบบ้าไปแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้บอกว่าเก่งริวสุด
เก่งเร็วจีนมากสุด
ทำไมอะคะ
ก็ไม่เคยแสดงด้วยกัน
ทำไมแบบ
เก่งหนักกว่าเก่า
อ่า
เก่งหนักกว่าเก่า
ไม่เก่งหนักกว่าเขาอีก
พี่เหมือนแกล้งน้องอะ
ใช่ครับ ไม่เคยแบบแสดงด้วยกันเลยก็ เรียกว่าไงครับ
ทำไมเราไม่มองหน้าเขาเลย
ใช่เป็น
คือบทของ
เออยังไงอ่ะแพ้ยังไงล่ะลูก
บทผมนะครับ
เออ
คือผมยังไม่ค่อยทราบอะไรเกี่ยวกับตัวละครผมเลยครับแต่ว่าที่ทราบก็คือจะเป็นในซีนที่
เออ
เหมือน พี่ริวเขาอะครับตัวเลนจิเขามาแย่งบทตัวละครของผมไปทำให้ผมอะ
แย่งบทไป อ่า
ตกกระป๋อง
โอ้ย
ใช่แล้วผมว่าก็โกรธ
เฮ้ย
ก็ผมอะก็จะเอาคืนให้ได้
โอ้ยเฮ้ยอย่ากำมาไม่
เออแบมือแบมือ
พี่จับมาแล้ว
โกรธมากมากไหม
ครับ
มากแหละเออ
ก็ประมาณนี้ครับผม
เออแล้วริวรู้ไหมคะว่าเขาแบบเออค่อนข้างเก่งกับเราอะไรเงี้ย
ก็
เออ
เออ
นั่นแหละครับ
โทษโทษ
เขาเก่งกว่าผมอีก
เออทำไมอ่ะ
ก็ มันเป็นการเข้าซีนแรกด้วยไงครับก็เลยแบบยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
อืม
อืม
พี่ก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน พี่ขับไม่หยุดเลยน้อง จริงแบบตอนที่ถ่ายกี่หมื่นฟ้าอะไรผมก็ เข้าซีนแรกก็แค่มองหน้ากันก็ขำแล้วครับใช่ ใช่มันจะเดี๋ยวมันจะค่อยๆแบบว่า ปรับไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ไม่อันนี้บอกเฉยๆว่ามันเป็นปกติมันเป็นปกติมันเป็นปกติ เฮ้ยไม่ เฮ้ยอย่า
เออ จริงเพราะไม่ใช่ก็เพราะไม่เพราะว่าอยู่ในบทเราเป็นแบบว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย
โอ้ยพี่ผมไม่ดับหนึ่งหรอกพี่
จริง เติร์ดนายเติร์ดนาย
เฮ้ยเฮ้ยนายเติร์ดเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะ
อ่านไหมหรืออะไร
ก็เออก็คือมีความเก่งกันนิดนึง
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่มันอย่างนี้มันต้องปรับจูนไหมคะเพราะว่าต่างคนต่างมาแบบเก่งกันอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ
มีละลายพฤติกรรมไหมครับ
เออ
ก็ยัง
ยังไม่จ้องตากันเลย
คือแบบว่า
ละลายพฤติกรรมอะไรก่อนอันนี้ใช่ไหมยังไม่
ไม่เป็นไรลูก
จริงๆจริงๆแล้วก็ละลายกัน
มองกันเลย ละลายกัน
ละลายกัน
ละลายอะไร
ไม่ละลายพฤติกรรมกันตลอดแบบคุยกันตลอด
ผมช่วย
ช่วยได้ไหม
ชวนคุยอะไรอย่างงี้
อะไรนะครับ
ละลายพฤติกรรมกับริวหรือยัง
โอ๊ยอยู่แล้วผมสนิทจริง
แต่จริงๆมันมีก่อน
ผมสนิทกับน้องมาก Yes bro yeah
อ่ะเซฟสนิทกับริวไหม
เอาพี่เซฟ
โอ้โทษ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 
เป็นไรก่อน
เมื่อกี้ไม้มันสูงไม่เท่าเพื่อนเมื่อกี้ใช่ใช่
ช่องไหนเนี่ยอ๋อ โอเคได้ครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วรสชาติของซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นแบบไหนคะ
จริงๆครับมีหลายรสเลยครับ
เออ
อ่า เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
มาแล้วเตรียมมาแล้ว
เตรียมมาแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยมี
สามพี่ตั้งใจฟังเลยนะโอเค
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมัน ผม spoil ดีกว่า
spoil เหรอ
แป๊บนึงนะยังจะ spoil อีกเหรอได้ข่าวว่าเพิ่งโดนห้องดำมายังจะเอาอีกเหรอ
อ่ะ
พี่รู้ด้วยเหรอเรื่องนี้
เขาเรียกว่าอะไร
ปรึกษามาแล้ว
spoil สี่คำมา
อ่า
spoil สี่คำ
อืม
ก็
เอาพี่ออฟมา
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโอเคมาเริ่ม
ยังไง
เข้มเลยเหรอครับ
เอาลูกคาดหวังแล้ว
ครบรสเรื่องอารมณ์ ไม่
ไม่ใช่มันไม่เหมือนที่เตรียมไว้เนี่ย
มันไม่ใช่
เรื่องอะไรไม่บุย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 
เอาใหม่ เอาลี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 
บุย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 
ลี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 
ก่อนลีก่อน
3 2 เริ่ม
spoil นะครับว่าผมจะ spoil 4คำเท่านั้นก็คือ ครบรสเรื่องอากงเฮ้ยครบรสเรื่องอาม่าเฮ้ยครบรสเรื่องอารมณ์เฮ้ยถูกแล้วครับ
แต่ พี่ครับ
ยังไงอะ
ซีรีส์เรื่องตลก
ไม่ใช่พี่ผมขอนะไอ้
ให้ตัดช่วงนี้ออก
ใช่ใช่ ไม่ ตัดอากาศแต่ว่าไอ้ช่วงแรกที่น้องเผลอปล่อยไปอ่ะตัดออก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าน้องเขาเตรียมมาแล้ว
นับยังไงวะสี่ค
ครบรสเรื่องอารมณ์
คือ อารมณ์
อ่ะแล้วถามความฟินบ้าง มันฟินแค่ไหนคะ
เรื่องความฟินให้น้องพูดดีกว่า
ความฟินเหรอ ก็ใน pilot มันยังน้อยเนาะแต่ว่าเรื่องความฟินจะบอกเลยว่าถ้ามีเต็ม 10 ให้ 11 เลย
เพราะว่า
เลนจิว่า
ฟินเกิน
ฮะ
ครับก็
เท่ากันเลยเมื่อกี้ โอเคมา
ครับก็ pilot อันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เสิร์ฟมาก
ใช่
แต่แน่นอนว่าถ้า on air เมื่อไหร่เนี่ยไม่ว่าจะ she เสิร์ฟ he เสิร์ฟ hit เสิร์ฟหรือว่าอะไรเสิร์ฟจะเสิร์ฟเวสเกตบอลอะไรก็เนี่ยบอกเลยว่า กระแทกใจทุกคนแน่นอน
งั้นพี่ถามสั้นๆซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นแบบไหนตลกเหรอตั้งแต่คุณมาคือตลก comedy ตลอดเลยลูกดราม่าไหม
จริงๆซีรีส์แนวนี้ครับมันจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับแบบ คือจะพูดยังไงดีอะทั้งตลกด้วยแต่ก็จะเน้นดราม่าเน้นเรื่องราวในวงการในซีรีส์ซะมากกว่าใช่ครับผมใช่
แสดงว่ามันมีมุมทั้งศิลปินแล้วก็แฟนคลับประมาณนั้น
ใช่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนอาจจะเห็นว่าตัวละครที่ชื่อว่านายร้ายละ ของจริงร้ายกว่านี้
จริงเซว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยน่าจะเหมาะกับพี่ๆทุกคนที่
ใช่ครับ
เป็นพี่ทุกคนที่เป็นแฟนคลับครับเพราะว่าก็มัน relate กับชีวิตของทุกคนก็เซฟคิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะทำให้ทุกคนอยากดูได้
ใช่
แต่ก็อยากจะเตือนทุกคนว่าโปรดใช้จักรยานในการรับชม
จากกะ
วิจารณญาณเอาใหม่
โอเคตัดออก
ถ้าเราจะตัดมุกเขา อ่ะเราคิดก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไป train น้องเพิ่มก่อนโอเค
โทษทีผม
ก็นั่นแหละครับ
พี่เจมส์ปวดหัวไหมคะ
ไม่เลยคือเอาจริงๆอ่ะพอแบบ คือด้วยความที่เราก็ค่อนข้างที่จะห่างจากการแสดงไปสักพักหนึ่งแล้วพอบรรยากาศตอนที่เจมส์กลับมาเล่นเรื่องนี้ครับคือเจมส์ต้องบอกก่อนว่าเจมส์อ่ะคือตอนแรกอะเจมส์แค่อยากที่จะเล่นอะไรก็ได้ที่มันฉีกจากบทบาทเดิมแบบที่แบบเอยอยากลองเล่นเป็นตัวอะไรเพราะว่าได้คุยกับพี่ออปชั่นอย่างเงี้ยแล้วพอพี่ออปชั่นก็ใช่ครับ
บอกเลยว่า ไลฟ์
ฮะอ๋อไม่ใช่ก็ไม่ถ้าดูใน pilot ก็น่าจะสุดๆแล้วแหละ
ก็ไม่
ก็คืออยากเปลี่ยนบทบาท
ใช่ครับผมซึ่งพอพี่ออฟแบบติดต่อมาว่าเดี๋ยวจะมีเรื่อง My Fanboy เนาะใช่เรื่องแฟนบอยอย่างเงี้ยก็เลยตกลงเล่นเลยอย่างเงี้ยครับแต่ตอนแรกก็คิดอยู่แต่พอรู้ว่าเป็น น้องอู๋กับน้องเซฟเล่น ก็ตกลงเลยใช่
โทษครับ ผมอินกับพี่เจมส์ครับ
อินมากเหรอ
เพราะว่าผมเอาจริงผมดีใจมากๆที่แบบได้เล่นกับพี่เจมส์เพราะว่าจริงๆเราเคยเต้นด้วยกันมาก่อนด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ตอนเข้ามาใหม่ๆเลยผมเข้ามาใหม่ๆแล้วก็ พอมาถึงเรื่อง part การแสดงอะไรเงี้ยเรียกได้ว่าเอาจริงผมยังถือว่าใหม่มากๆอยู่แต่ว่าตอนที่เราแบบกำลังถ่าย pilot กันอะไรเงี้ยพี่เจมส์ได้ถ่ายทอดวิชาใช่
ใช่
คายตะขาบ
คายตะขาบ
คายออกมาผมก็กินเข้าไป
ตัวเท่านี้
เพราะผมชอบกินอยู่แล้วอะไรแบบแมลงทอดอะไรเงี้ยเฮ้ยผิดแล้ว
วกกลับมาก่อน
กลับมาก่อนครับก็
มือเราละ
ใช่
ครับ
ก็เรียกได้ว่า รู้สึกว่า พี่เจมส์แบบว่ามีวิชาเยอะอะไรอย่างงี้ใช่
ก็ได้คำแนะนำเยอะมากพี่เจมส์
มาก
คือรู้สึกแหล่กูไงไม่รู้
ไม่
อ๋อไม่หรอ
ไม่เลย
ไม่ครับแต่เจมส์ต้องบอกก่อนว่าน้องๆทุกคนเนี่ยครับผมก็มีความสามารถอยู่แล้วตั้งแต่แบบว่า ผลงานชิ้นก่อนอะไรประมาณนี้ ซึ่งการปรับจูนมันไม่ได้ยากเลยใช่แบบว่าบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็ถามน้องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมทั้งน้อง rryjinnn น้องแพทน้องแบบน้องเซกับน้องอู๋เพราะว่าแต่ละคนมันก็จะได้แบบ มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแต่มาแชร์กันได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะให้ฝากหน่อยใครจะฝากคะฝากแบบที่ไม่ต้องโดนห้องดำอะค่ะ
ห้องดำคือน่ากลัวมากแล้ว
ได้
ไม่ได้นะพี่แจมเขาคนบางคนเขาไม่กลัวเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ฮะอะไรนะพี่
<laughs>
อ่ะ
ครับก็ อยากจะฝากทุกคนครับ เรื่องรักสุดใจนายแฟนบอยก็คือพวกเราก็ทำกันเต็มที่มากๆเลย แล้วก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะ relate กับชีวิตหลาย ๆ คนเนาะครับ ก็อยากจะ ให้ทุกคนได้ลองเปิดใจดูครับ ก็พวกเราทำเต็มที่มากๆ ไม่ว่าจะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง
อืมครับ
ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขายของ
ขายของเหรอขาย
ฝากแบบว่าแบบ
มามา
กิ้งกิ้งกิ้งครับ
กิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้งกิ้งครับก็สำหรับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะใครก็ สามารถที่จะเข้าได้นะครับ
ใช่ครับ
เราสี่คนก็ เฮ้ยห้า
ลืมนับตัวเอง
ลืมตัวเองเหรอ
cut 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 cut
cut เลยเหรอโอเคต่อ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 
เทปนี้ cut 8 รอบ
ก็สำหรับพวกเรา 5 คนนะครับก็อยากจะบอกว่าถึงตอนนี้เราเป็นนักแสดงแต่ว่าในเรื่องเราก็ยังเป็นนักแสดงอีก
ครับ
ซึ่ง
ใช่
เราอาจจะต้องมีการแบบว่าแต่งหน้า touch up ทาลิป
ใช่ถูกต้อง
เครื่องสำอางเข้าได้
ใช่
เครื่องสำอางเข้าได้ ของกินเข้าได้
skincare เข้าได้
จริง
เราต้องล้างหน้าอะไรอย่างนี้แล้วก็เครื่องอะไรโฟมล้างหน้า
เอาไม่คือเอาง่ายเลยสากกระเบือยันเรือรบ
ใช่
สากกระเบือยันเรือรบสามารถเข้าได้หมดเลย จริง
ขอประโยคนึงช่วย support พวกเราได้ไหม
สามรอบนะ
ช่วย support พวกเราด้วยได้ไหมครับ
ช่วย support fanboy หน่อยได้ไหมครับ
ครับมาพร้อมไหมทุกคน
ไม่มั่นใจเลยเหรอ
เตรียมเตรียมก่อนเตรียมก่อนเตรียมก่อน
เออเราดูเราดู
ช่วย support เราหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ใช่ support fanboy หน่อยได้ไหมคะ
ช่วย support fanboy หน่อยได้ไหมครับ
ดูหน้าแพนจริงด้วย
อ่ะทุกคน
ขอหนักแน่นนะขอหนักแน่น
นับสาม
ลูกค้าจะเข้าใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้อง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 ให้พูดนะ
3 2 1ช่วย
เอาพูดพร้อมกันเหรอ เอาไม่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 อ๋อพร้อมกันโอเค3
2 1ช่วย support fanboy หน่อยได้ไหมครับ
เอาพูดถึงสองคนเหรอ อ๋อเซฟกิจอยู่เมื่อกี้ ก็นั่นแหละครับผมขอฝาก support fanboy ด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
สงสารพี่เจ
แกล้งอยู่ไง